สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 652 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดปุ่มถูกใจคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางนะครับของเก่าเก็บสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจ รับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับผมหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์นะครับ090นะครับผม325 1096 เบอร์โทรเบอร์นี้ก็ได้เลยนะครับผมเบอร์โทรเบอร์นี้ก็สามารถใช้แอดไลน์มาก็ได้นะครับพี่ๆกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบใจรับชมให้ถูกใจรับชมให้สนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งใน EP นี้นะครับผมได้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆทั้งหมด21หมายเลขหรือว่า21รายการด้วยกันนะครับถูกใจองค์ไหนก็จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อผู้รับนะครับที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีปลายทางนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับพระทุกองค์นะครับผมก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับเริ่มที่รายการที่1กันเลยนะครับผม เปิดมาด้วยนะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับพี่ๆอันนี้เป็นรุ่นพุทธคุณซ้อนปี09นะครับผมชุดกรรมการ3องค์แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับแล้วก็จะลงกล้องให้ดูนะครับแต่ละองค์นะครับผมว่าสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมชุดนี้ท่านใดที่เช่าไปแล้วนะครับผมจะได้รับพร้อมกัน3เหรียญเลยนะครับพี่ๆผมแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับชุด3องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,100 บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมหลวงพ่อทิมนะครับวัดช้างให้นะครับผมเป็นเหรียญเสมาปี 2509 นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับถูกใจนะครับผมรีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นองค์ที่1ในชุดนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่2นะครับผม นี่นะครับจะมี3องค์3เนื้อเลยนะครับผมสภาพผิวก็สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับ ดูกันได้เลยนะครับพี่ๆดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจ นะครับท่านใดถูกใจองค์ไหนก็สอบถามมากันได้นะครับผมวันนี้เป็นองค์ที่2นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมพุทธคุณซ้อนนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ ราคาแบ่งปัน 1,100 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่3นะครับ นี่นะครับ ผิวนะครับผมสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับ ท่านใดอยากดูแบบชัดๆนะครับผมแบบว่าเป็นรูปภาพก็สอบถามมากันได้นะครับ LINE แอดกับเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่1ใน EP นี้เท่านั้นนะครับผม ยังมีอีก20รายการนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมเลือกเช่าหาเลือกบูชากันนะครับหมายเลขหนึ่งนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,100 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมฉลองครบ8รอบนะครับผมเหรียญเสมานะครับหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดละหารไร่นะครับปี2518นะครับผมชุด3องค์แบบนี้นะครับชุดนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาเอา900บาทนะครับผมสำหรับเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับผมหมายเลข2นะครับ900บาทนะครับพี่ๆอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมในชุดนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมท่านใดเช่าไปแล้วนะครับผมจะได้รับ3องค์เลยนะครับ ผมแบ่งปันให้ทั้งชุดที่ผมได้รับมาเลยนะครับผม เป็นเหรียญเสมานะครับปี18นะครับพี่ๆหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ถัดมาครับผมเป็นองค์ที่2นะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับพี่ๆอันนี้อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้นะครับ ราคาแบ่งปันให้ในราคานะครับ900 บาทนะครับผม900 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับที่ระลึกนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับปี2518นะครับ ผิวนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ถัดมาครับผมเป็นองค์ที่3นะครับ นี่นะครับ องค์ที่3นี่จะดูเหมือนว่าผิวสวยสุดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา900 บาทนะครับ3องค์900 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ ลองดูให้ชอบใจนะครับ ได้รับทั้ง3องค์นี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับปี2518นะครับชุดนี้นะครับผมหมายเลข2นะครับ900 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่3นะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องออกมานะครับหมายเลขนี้นะครับผมพอดีผมได้มาพร้อมกับเป็นใบประกาศนียบัตรแบบนี้นะครับผมท่านใดที่ดูแล้วถูกใจก็ผมนะครับจัดส่งให้พร้อมกันเลยนะครับผมเป็นกล่องใหญ่เลยนะครับนี่นะครับก็คือจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับบล็อกวงเดือนนะครับผม นี่นะครับ ปี18นะครับออกวัดแม่น้ำคูเก่านะครับผมจังหวัดระยองนะครับ บล็อกวงเดือนขี้มูกนะครับผมหัวปะนะครับนี่นะครับดูที่เหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูที่องค์พระจริงๆด้วยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลข3นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับ ให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับเอา850นะครับผมหมายเลข3นี้นะครับขออนุญาตนำองค์พระออกมาลงกล้องให้ดูนะครับสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่ทิมออกวัดแม่น้ำคูเก่านะครับผมนี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม850 บาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับ850 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆดูนะครับผมเหรียญสภาพผิวนะครับ ท่านใดนะครับถูกใจนะครับผมก็สอบถามมากันได้นะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมไม่เก็บค่าส่งนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดเลยครับผม หมายเลขนี้นะครับ เหรียญนะครับผมเป็นรุ่นอรหันต์สัมพุทโธนะครับ วัดแม่น้ำคูเก่านะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ850 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม850 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเหรียญสาลิกาลิ้นทองนะครับ อันนี้นะครับผมเป็นหลวงปู่ศิลานะครับผมนี่นะครับสาลิกาลิ้นทองเพชรศิลานะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับปี2565นะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญนะครับผมหน้ากากทองทิพย์นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่4นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผม อันนี้ผมได้มาสภาพพร้อมกล่องเลยนะครับผมหมายเลข4นี้นะครับขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญสาลิกานะครับผมปี2565นะครับผมเป็น หน้ากากทองทิพย์นะครับพี่ๆ เนื้อชนวนมวลสารนะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่5นะครับพี่ๆรายการที่4นะครับผมนี่นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนี่นะครับเป็นนกสาลิกานะครับพี่ๆต่อโค้ศิลาตรงนี้นะครับ ผิวนะครับผมสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันนะครับ500 บาทนะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมหรือว่าอยากจะเช่าบูชาก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับถัดมาครับผมหมายเลข5นะครับพี่รายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับ เหรียญบารมีสิริจันโทนะครับผมเป็นรุ่นปั๊มเงินปั๊มทองนะครับปี2564นะครับพี่ๆรุ่นพิธีนะครับผมพุทธภิเษกนะครับผมเสา5นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกล่องนะครับผม หมายเลขที่5นะครับผมรายการนี้500 บาทเหมือนกันนะครับ เป็นหน้ากากทองทิพย์เหมือนกันนะครับพี่ๆนี่นะครับเนื้อชนวนมวลสารนะครับ ต่อโค้ดหมายเลขด้วยนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูกันได้นะครับพี่ๆ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่5นะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูกันได้ครับ นี่นะครับต่อโค้ด3654นะครับ ปี 2500นะครับผม64นะครับผม ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ สนใจองค์ไหนก็สอบถามมากันได้นะครับ หมายเลขนี้หมายเลข5นะครับพี่ๆ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับผมวัดสัตหีบนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นปี2473นะครับผมรายการที่6นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับ อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่ากรอบตรงด้านหน้าจะมัวๆหน่อยนะครับผมเหมือนเจ้าของเดิมแกจะใช้ขึ้นคอห้อยบูชานะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเอา450นะครับ นี่นะครับดูผิวเหรียญกันได้นะครับผม450 บาทนะครับ นี่นะครับตรงด้านหลังจะดูง่ายกว่านะครับผมนี่นะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สภาพผิวนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม อยู่ในเลี่ยมนี่ยิ่งสวยเลยนะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่7นะครับผมรายการนี้นะครับ อันนี้นะครับผมเป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับปี2480นะครับ ขออนุญาตลงกล้องนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าของเกจิคณาจารย์ท่านใดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเอา400 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่7นะครับผม400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมท่านใดถูกใจนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ หากสนใจนะครับผม2รายการนะครับผมขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับพูดคุยกันได้เลยนะครับผมท่านใดเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าเดิมก็มีราคาพิเศษให้สำหรับทุกๆท่านเลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็น2480นะครับองค์นี้400 บาทนะครับอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่8นะครับผมอันนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับผมป่าวโรนะครับพี่ๆรุ่นเสา5นะครับผม นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม650นะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับ วัดลังมันนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นรุ่นเสา5นะครับผม หลวงปู่แพ้วป่าวโรนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับดูนะครับผมหน้าหลวงพ่อนะครับ หน้าหลวงปู่นะครับผมเนี่ยนะครับ สร้างไว้เป็นที่ระลึกนะครับผมเสา5นะครับดูผิวเหรียญนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับพี่ๆ ออกที่ วัดรังมั่นนะครับผมหรือว่าวัดรังมั่นนั่นเองนะครับปี 2555 นะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับผมองค์นี้นะครับสวยมากครับ650 บาทนะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญนะครับผมจังหวัดนครปฐมเหมือนกันนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับผม ทรงเสือนะครับพี่ๆนี่นะครับวัดบางพระนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับองค์นี้เอานะครับผม350นะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับผมทรงเสือนะครับพี่ๆ วัดบางพระนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ350 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่9นี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อดูนะครับพี่ๆวัดสระแกนะครับผมหรือว่าพระพรหมปัญโยนั่นเองนะครับผมหมายเลขที่10นะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อดูนะครับเป็นเนื้อนะครับผมทองแดงนะครับพี่ๆนี่นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อดูนะครับ พระพรหมปัญโยนะครับผมวัดสระแกนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสภาพผิวนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับ2องค์นี้นะครับผมหมายเลข11นี้ผมแบ่งปันให้คู่กันนะครับคู่นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณทั้ง2องค์นะครับอันนี้เป็น สมเด็จระฆังหลังค้อนนะครับส่วนองค์นี้ผมไม่แน่ใจนะครับพี่ๆคู่นี้ผมเอาที่450นะครับผมท่านใดชอบนะครับความเก่านะครับผมแล้วก็เป็นเหรียญโบราณด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ450นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับผม ลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆเป็นเหรียญหล่อโบราณทั้ง2องค์เลยนะครับผมได้มาก็เอามาแบ่งปันให้คู่กันนะครับผมเพราะว่าอีกองค์นี้ผมไม่ทราบที่นะครับ อีกองค์นึงนะครับผมที่ผมเอามาแบ่งปันด้วยก็คือสมเด็จระฆังหลังค้อนนะครับผมองค์นี้ผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวองค์นี้นะครับผมสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับ พระสมเด็จนะครับผมระฆังหลังค้อนนะครับหมายเลขที่11นะครับผมใน EP นี้นะครับ ถ้าใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมถัดมาครับผมหมายเลข12นะครับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับผมองค์นี้นะครับผม350 บาทนะครับเหรียญนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผม350 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับพศนะครับผม2503นะครับผม นี่นะครับผมเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับผมดูนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับผม ดูให้ชอบใจนะครับผมดูนะครับดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่12นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา350 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับ หมายเลข12นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงหมายเลข13นะครับผมรายการนี้นะครับ เอา400บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผม นี่นะครับ ปี2521นะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่13นะครับ นี่นะครับผม400บาทนะครับผม400บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าได้ถูกใจก็เบอร์โทรนะครับ090นะครับ325 1096นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข14นะครับพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะครับ ที่อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับองค์นี้จะเนื้อออกเป็นสีขาวนะครับแล้วก็จะมีเป็นฝังเหมือนเป็นตะกรุดตรงนี้ด้วยนะครับผมตรงฐานนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมพระสมเด็จรายการนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพิมพ์อะไรนะครับองค์นี้เอา400บาทนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับแต่เนื้อคล้ายๆแตกลายงานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ400บาทนะครับด้านหลังนะครับ เป็นเลี่ยมปิดไว้นะครับผมเปิดไว้เฉพาะตรงนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นเลี่ยมเก่าๆนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับ ลองดูผิวกันดูได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับหมายเลข15นี้นะครับผมองค์นี้นะครับเอา450บาทนะครับผม450บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ใหญ่หมายเลขที่15นะครับพี่ๆลองดูผิวกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางนะครับนี่นะครับถัดมานะครับผมเป็นพระ ขุนแผนนะครับผมยอดขุนพลนะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับ องค์นี้นะครับผิวสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้เอา450นะครับผมสำหรับพระขุนแผนเนื้อดินนะครับผมหมายเลขที่16นะครับ นี่นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้เลยนะครับผม450 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผม ลองดูให้ชอบใจนะครับพี่ๆลองดูให้ถูกใจนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่16นะครับผมนี่นะครับ16นะครับ องค์นี้450นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่17แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ เหรียญพระพุทธโสธรนะครับผมเป็นลงยาลายธงชาตินะครับผมที่มาพร้อมสร้อยแบบนี้เลยนะครับองค์นี้ผมได้มาพร้อมสร้อยก็ขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับสำหรับเหรียญนะครับผมพระพุทธโสธรนะครับวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2509 นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นเหรียญลงยาลายธงชาตินะครับพี่ๆลงยาเต็มองค์แบบนี้นะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ทั้งหมดนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ700 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่17นี้นะครับ นี่นะครับ 700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมลงยานะครับ เป็นเหรียญลงยาลายธงชาตินะครับพี่พร้อมขึ้นคอเลยนะครับผมพร้อมสร้อยนะครับผมองค์นี้ผมได้มาพร้อมสร้อยเลยนะครับ นี่นะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ปี 2509 นะครับพี่หมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่ 17 นะครับผม700 บาทนะครับผม700 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ 18 แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ ผมวัดเชิงเลนนะครับ หมายเลขนี้นะครับ ผมเปิดแบ่งปันนะครับ ผมให้ในราคา 600 บาทเท่านั้นนะครับ ผมสำหรับ เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ ผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นหมายเลขที่ 18 นะครับ ผมองค์นี้นะครับ แบ่งปันนะครับ ผมให้ในราคานะครับ 600 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ600 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ ด้านหลังมีรอยจานมือด้วยนะครับพี่ๆดูนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ผม ถ้าได้สนใจก็สอบถามมากันได้นะครับ 600 บาทเท่านั้นนะครับ ผมถัดมาครับ ผมหมายเลข19 แล้วนะครับ รายการนี้นะครับ ผมเป็นเหรียญนะครับ ผมเหรียญมหามนหมื่นศิลานะครับ ปี 2566 นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อนะครับ ผมนี่นะครับ เป็นเนื้อหน้ากากเป็นเงินแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับ เป็นเนื้อชนวนมวลสารนะครับ ผมหมายเลขนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคา 500 บาทนะครับ ผมสำหรับเหรียญนะครับ มหามนนะครับ ผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ ต่อคนหมายเลข 456 นะครับ ผมเลขเรียงด้วยนะครับ เหรียญกลมแบบนี้นะครับ ต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ 500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการนี้นะครับ ผมวัด พระธาตุหมื่นหินนะครับ ผมอำเภอเขาวงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่นะครับที่ระลึกนะครับ ผมอายุวัฒนมงคล 79 นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ผม 500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นเหรียญไหว้ครูปี 66 นะครับ ผม นี่นะครับหลวงปู่มหาศิลาเหมือนกันนะครับ รุ่นนะครับ หัวใจ 7 ตำนานนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนะครับ ผมทองฝาบาทนะครับพี่ไหว้ครูปี 66 นะครับ ผมหัวใจ 7 ตำนานนะครับ ผมหมายเลขนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเหมือนกันนะครับ ผม 500 บาทเท่านั้นนะครับ ผมสำหรับหมายเลขรองสุดท้ายใน EP นี้นะครับ ผมคือรายการที่ 20 นะครับ ต่อค้นหมายเลขตรงนี้ด้วยนะครับ พี่ๆลองดูดีๆนะครับ ผม ลักษณะเหรียญนะครับ ผมจะคล้ายๆเหรียญหล่อเลยนะครับ ผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับ 500 บาทนะครับ ผมหัวใจ 7 ตำนานนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับ ไหว้ครูปี 66 นะครับ ผม ดูให้ชอบใจนะครับ ผมดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการที่ 20 นี้นะครับ ผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ 21 นะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้นะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมเป็นเหรียญพ่อกวยรุ่นแรกนะครับผมปี 2504 นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม FC นะครับผมในราคาพิเศษเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ เอา 500 บาทนะครับผมสำหรับรายการที่ 21 นี้นะครับ เหรียญพ่อกวยนะครับผมเป็นเหรียญกลมนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าดูแล้วถูกใจนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆ500 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับรายการที่ 21 นะครับผมใน EP นี้นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจนะครับผมรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับ LINE แอดที่ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอนะครับ @174oiptq นะครับเบอร์โทรนะครับผม090นะครับ325นะครับผม1096สามารถให้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ